ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเข้าดีไหมนะครับ อันนี้เป็นขนมพองเคลือบน้ำตาลนะครับ ดูน้ำตาลนะครับนี่น่าทานนะครับ กรอบด้วยครับ ขนมพองดักกุ้งได้ครับ เข้าเยอะด้วยครับ ดูครับ เวลาโดนน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขนมพองเคลือบน้ำตาลดักกุ้งได้นะครับ แล้วก็เข้าดีด้วยนะครับ ดูครับ ทั้งกุ้งทั้งปลานะครับ ดู โอ้โหดูครับนี่ เยอะไหมครับ ขนมพองนะครับ ดักกุ้งได้นะครับ เข้าเยอะเลยแหละครับ ดูครับ กุ้งเต็มเลยนะครับ ขนมพองนะครับ นึกว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ <laughs> ผมตกปลาได้ประมาณ10ตัวนะครับ ได้ปลาทับทิมครับ ปลานิลครับ แล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ <laughs> คลิปผมนี่เป็นคลิปสนุกสนุกนะครับ ติดตามแล้วก็รับชมกันได้นะครับ พองสามารถใช้ดักกุ้งได้นะครับ ดักเข้าดีด้วยนะครับ ผมมาทดลองให้ดูนะครับ ว่าสิ่งไหนดักได้ไม่ได้ ผมซื้อพองมา40 บาทนะครับ ผมได้ขนมพองมา2ห่อนะครับ ดูครับ น่าทานมากครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปดักกุ้งให้ดูนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับ ว่าพองสามารถใช้ดักกุ้งได้ไหมนะ ผมว่าน่าจะเข้าดีนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ สวัสดียามเที่ยงนะครับ เดี๋ยวเที่ยงนี้ผมจะเอาขนมพองนะครับ ที่ผมเคยบอกไว้เนี่ยครับ ผมจะมัดเป็นก้อนลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ผมจะใส่หินลงไปก้อนนึงนะครับ ดูน้ำตาลนะครับนี่ เห็นน้ำตาลไหมครับ น่าทานนะครับ กรอบด้วยครับ เนี่ยครับผมจะมัดเป็นก้อนลักษณะนี้ครับ แล้วก็ผมจะผูกแล้วก็ผมจะห้อยไว้ตรงกลางของตัวที่ดักกุ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหน เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ผมมาทดลองให้ดูนะครับ7หลังนะครับ ทั้งหมดนะ เนี่ยครับ ผมจะห้อยไว้ลักษณะเนี้ยครับ เนี่ยครับ แล้วก็ ตรงนี้จำได้ไหมครับ ครั้งก่อนที่ผมมาดักและติดกุ้งเยอะๆอะครับ ผมจะดักสลับกันนะครับ ระหว่างพองนะครับ แล้วก็เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหน เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ว่าพองเนี่ยดักกุ้งเข้าดีไหม ผมว่าน่าจะเข้าดีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้น้ำร้อนมากครับ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับติดตามครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับติดตามครับผม ระหว่างรอดูที่ดักกุ้งนะครับ ผมก็นั่งตกปลาอยู่นะครับ ฝนตกครับวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยครับผม อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ผมตกปลาได้ประมาณ10ตัวนะครับ ได้ปลาทับทิมครับ ปลานิลครับ แล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ดักกุ้งกันก่อนนะครับติดตามนะครับ ถึงฝนจะตกก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ผมอยากจะมาทดลองให้ดูนะครับ ว่าขนมพองนะครับ สามารถใช้ดักกุ้งได้หรือเปล่านะครับเผื่อดักเข้าดี ทุกท่านก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ผมจะดักสลับกันนะครับ ระหว่างขนมพองแล้วก็เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ ฝั่งนี้ด้วยครับ แล้วก็ฝั่งโน้นด้วย เดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับติดตามครับผม เดินไกลนิดนึงนะครับ เห็นต้นขี้เหล็กไหมครับเนี่ย ออกดอกเต็มเลยนะครับ ดอกเยอะมากครับดูครับ เหลืองๆอยู่ครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ อ๋อมีนกด้วยครับนู่น เห็นไหมครับ ไล่นกก่อนไล่นกก่อน <laughs> คลิปผมนี่เป็นคลิปสนุกสนุกนะครับ ติดตามแล้วก็รับชมกันได้นะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ พาชมบรรยากาศสวยๆก่อนครับ รอบๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะครับ เห็นไหมครับครั้งก่อนที่ผมมาดักตรงนี้นะครับเข้าดีมากนะครับ กุ้งเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าครั้งนี้ผมใช้ขนมพองนะครับ สามารถดักกุ้งได้ไหมนะครับ เมื่อก่อนใช้เป็นเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันแรกนะครับ โอ้ ขนมพองดักกุ้งได้ครับ เข้าเยอะด้วยครับดู <laughs> โอ้กุ้งเข้าเต็มเลยครับดูไหมครับ เห็นไหมครับนี่ ช่วงนี้น้ำร้อนด้วยแหละครับ แต่วันนี้น่าจะฝนตกด้วยแหละครับ เลยทำให้ น้ำไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ กุ้งเลยเข้าใช้ได้เลยนะครับ โอ้ขนมพองนะครับนี่ดูครับ ดูครับ โอ้ อันเดียวนี่เอาไปทำยำได้สบายเลยนะครับ ทานคนเดียวนะครับ แต่ว่า โอ้เข้าเยอะนะครับ ขนมพองนะครับ นี่ครับ เวลาโดนน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือขนมพองนะครับ ขนมพองเคลือบน้ำตาลดักกุ้งได้นะครับ แล้วก็เข้าดีด้วยนะครับ ดูครับ เดี๋ยวเราไปดูเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพกันนะครับ ติดตามครับผม ถ้าแพ้ขนมพองนี่อายจังเลยครับ <laughs> ติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ฝั่งนู้นเมื่อกี้ที่ผมดักนั้นเป็นขนมพองนะครับ ดักใกล้ๆกันนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่เคยดักนะครับ โอ้โหดูเข้าครับ <laughs> ทั้งกุ้งทั้งปลานะครับ ดู โอ้โหดูครับนี่ เยอะไหมครับ อันนี้เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ คลิปผมจะเป็นคลิปทดลองนะครับ ขนมพองก็เข้าดีนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพก็เข้าดีนะครับนี่ <laughs> อันนี้ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูขนมพองกันนะครับติดตามนะครับ ผมมาทดลองให้ดูนะครับ เป็นคลิปสนุกๆนะครับ แล้วก็ให้ความรู้นะครับ ว่าสิ่งไหนดักได้ไม่ได้พวกนี้ ลองรับชมกันดูแล้วก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับติดตามครับผม อันนี้ถ้าฝนไม่ตกนะครับ <laughs> ฝนตกครับดูยากนิดนึงครับ เดี๋ยวเรามาดูขนมพองกันนะครับ หลังแรกเข้าดีมากนะครับ อันนี้ก็เข้าใช้ได้ครับผม วันนี้ฝนตกด้วยแหละครับ น้ำไม่ค่อยร้อนนะครับ เข้าใช้ได้อยู่ครับ ถ้าน้ำร้อนๆนี่ดักกุ้งไม่ค่อยเข้าครับ ใช้ได้นะครับ ขนมพองนะครับ ดักกุ้งได้นะครับโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอีกหลังนะครับ ดักใกล้ๆกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ขนมพองนะครับ เข้าใช้ได้เลยนะครับสองหลัง แต่ก็เข้านะครับ ขนมพองใช้ดักกุ้งได้นะครับ นี่ถ้าผมว่าน้ำไม่ร้อนนะครับ น้ำยังร้อนอยู่เลยนะครับ แต่ว่า ฝนตก ได้อยู่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพกันนะครับ ใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ผมดักแค่5หลังนะครับ ขนมพองผมดักไว้7หลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ได้เป็นกุ้งนะครับ กุ้งกุ้งกุ้ง เข้าเยอะเลยแหละครับ ใช้ได้เลยนะครับอันนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับติดตามครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้เป็นขนมพองนะครับ2หลังนะครับ ดูพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้เข้าใช้ได้นะครับ อันนี้ได้ปลา กระกุ้งด้วยครับ กระกุ้งแล้วก็ได้ปลานิล2ตัวนะครับ อันนี้เป็นขนมพองนะครับ โอเคครับผม นี่นะครับ อันนี้ได้เป็นกุ้งนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นปลานะครับ กุ้ง โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ อันนี้ได้เป็นกุ้งนะครับ กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งเข้าใช้ได้อยู่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ผมมาทดลองให้ดูนะครับเหยื่อพองดักกุ้งได้นะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพก็ดักเข้าดีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันร้อนครับ นี่ขนาดผมลงไปนี้ ยังอุ่นๆเลยครับ <laughs> โอเคครับผม ติดตามนะครับ อันนี้เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ อันนี้เข้าเยอะครับ อันนี้ทั้งกุ้งทั้งหอยครับ อันนี้เข้าเยอะนะครับดูครับ กุ้งก็เข้าใช้ได้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ขนมพองนะครับ อันนี้เข้าเยอะครับ อันนี้เข้า เยอะเลยแหละครับ ดูครับ ทั้งกุ้งทั้งหอยนะครับ ดูกุ้งเข้าครับ กุ้งเต็มเลยนะครับ ขนมพองนะครับ นึกว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ <laughs> เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพก็เข้าดีนะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นที่แล้วก็ช่วงนี้น้ำมันร้อนด้วยครับ ขนมพองอันนี้เข้าดีครับ สูสีกับอันแรกนะครับ อันนี้น่าจะเยอะกว่า เดี๋ยวเราไปดูขนมพองอันสุดท้ายกันนะครับติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายกันนะครับ ได้อยู่นะครับอันนี้ ผมมาทดลองให้ดูนะครับ ว่าขนมพองดักกุ้งได้ไหมดักได้นะครับ แล้วก็เข้าดีนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ แต่ช่วงนี้น้ำมันร้อนเหมือนที่ผมบอกอะครับอุณหภูมิของน้ำมันร้อน กุ้งมันจะไม่ค่อยเข้าครับ หอบครับ <laughs> ขึ้นลงหลายๆรอบ ดักกุ้งนี่ต้องดักช่วงเหมือนกับว่าอากาศเย็นๆครับ เช้าๆเย็นๆพวกนี้ครับหรือว่าช่วงที่ว่าน้ำหลากๆนิดนึงกุ้งพวกนี้จะเข้าเยอะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูปลาที่ผมตกได้กันนะครับติดตามนะครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพก็เข้าดีนะครับ ลองสั่งไปทดลองใช้กันดูนะครับติดตามนะครับ อันนี้คือกุ้งกับหอยและปลาที่ผมดักได้เมื่อตะกี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกออกก่อนนะครับ ปลานิลนี่ไซส์ขนาดนี้นะครับ จริงๆทอดได้แล้วนะครับ ปล่อยนะครับ ปลากระดีพวกนี้ครับ หอยพวกนี้ครับ สิ่งไหนที่เราไม่เอาก็ปล่อยครับ หอยนี่ถ้าเลือกไซส์ใหญ่ๆเอาไปลวกได้นะครับนี่ หอยเชอรี่ถ้าตัวสีดำนี่หอยโข่งครับถ้าตัวสีเหลืองนี่หอยเชอรี่นะครับ จำไว้นะครับสีดำนี่หอยโข่งสีเหลืองนี่หอยเชอรี่ครับ ถ้าเหลืองแบบเนี้ย หอยเชอรี่ครับ ไม่รู้จริงไหมนะครับเห็นคนแก่ๆเขาบอกไป ถ้าดำแบบนี้หอยโข่งครับ ถ้าเหลืองๆแบบนี้เชอรี่ครับ จริงไม่จริงบอกกันได้นะครับ ใครรู้ครับ <laughs> เผื่อใครรู้นะครับ ผมเขาบอกมาผมก็บอกตามที่เขาบอกมาเนี่ยแหละครับคนแก่ๆนะครับ ปลากระดีก็ได้เยอะอยู่นะครับดูครับ อันนี้ยังเป็นนะครับ ดูว่ายน้ำนะครับเดี๋ยวดูครับเนี่ย เห็นไหมครับ เป็นทุกตัวนะครับ กุ้งก็ติดไปด้วยนะครับ โอ้อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ปลานิลนะครับปลานิล ตั้งแต่ผมดักมาไม่เคยมีปลานิลเลยนะครับรอบนี้มีปลานิลด้วย เมื่อก่อนผมดักได้ปลาทับทิมได้ปลาอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมเลือกก่อนนะครับแป๊บ เลือกเสร็จแล้วเดี๋ยวดูปลาที่ผมตกได้นะครับอันนี้คือปลาที่ผมตกได้นะครับประมาณ10 กว่าตัวนะครับดูครับดูครับ <laughs> ไซส์เล็กๆนะครับ นี่ครับ มีทั้งปลาตะเพียนนะครับปลานิลนะครับแล้วก็ปลาทับทิมนะครับ ถ้าเอาไปทอดก็ทอดได้ครับแต่ผมปล่อยนะครับให้มันโตดีกว่าแล้วข้างหลังค่อยมาตกนะครับ ปล่อยนะครับปล่อยปล่อยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมกันนะครับติดตามนะครับ ได้เยอะนะครับได้อยู่นะครับ ผมบอกให้เลยว่าพองนะครับพองสามารถใช้ดักกุ้งได้นะครับดักเข้าดีด้วยนะครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพก็ดักเข้าดีนะครับแต่ว่าช่วงนี้น้ำมันร้อนนะครับผมมาทดลองให้ดูนะครับว่าสิ่งไหนดักได้ไม่ได้ผมซื้อพองมา40 บาทนะครับถ้า50 บาทก็ได้เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพห่อนึงครับดักได้ประมาณ8หลังถึง10หลังนะครับดักได้ประมาณ3รอบนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพเชื่อผมแต่ครับว่าที่ไหนมีตัวรับรองได้ชัวร์ 100% นะครับแต่ถ้าใครจะเอาพองไปดักก็ได้นะครับทดลองดูเผื่อพื้นที่ไหนดักเข้าดีพวกนี้ครับแต่ถ้าเป็นเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพถ้าสนใจก็สามารถสั่งกันได้นะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ พร้อมที่ดักกุ้งนะครับ แต่งช่องทางเข้าสวยๆนะครับ ที่ดักกุ้งนะครับ ผมจะเอามาแต่งช่องทางเข้าไว้ก่อนนะครับ ผมจะเอามาแต่งช่องทางเข้าไว้ใหม่หมดเลยนะครับ จะเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม เท่ากันทุกช่องนะครับ แล้วก็จะตึงด้วยนะครับ ผมบอกให้เลยว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ พร้อมที่ดักกุ้งแต่งช่องทางเข้าสวยๆนะครับ ที่ไหนมีตัวรับรองได้ชัวร์100%ครับ ผมการันตีให้เลย เดี๋ยวคลิปต่อไปนี้รอติดตามนะครับ เมื่อวันนั้นผมไปซื้อกาแฟนะครับ แล้วก็ผมเห็นขนมป๊อปคอร์นนะครับ น่าจะดักกุ้งเข้าดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนครับ ทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับติดตามนะครับ คลิปผมนี่เป็นคลิปทดลองนะครับ ดูคลิปผมนี่ดูเพื่อความสนุกสนุกนะครับถ้าใครอยากจะมาอุดหนุนเหยื่อผมที่ดักผมก็สามารถสั่งกันได้นะครับ ติดตามนะครับ